สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเอเลดี้ผีแดงอีกแล้วนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเลดี้ผีแดงกันเอาไว้ด้วยนะคะเมื่อคืนนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ผ่านไปได้ด้วยดีเนาะปีศาจแดงค่ะเอาชนะเวสต์แฮมไปนะคะด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์พูดได้เลยว่าดีมากนะคะเกมนี้แต่มันก็มีบางช่วงแหละที่เราปล่อยให้เวสต์แฮมเนี่ยเขาก็มีโอกาสครองบอลบุกนะให้โอนาน่าเนี่ยได้ออกแรงเซฟกันบ้างเกมนี้นะคะโอนาน่าก็ทำได้ดีนะคะช่วยทีมเซฟเอาไว้ สามสี่ ครั้งเนาะแต่เอาจริงๆเมื่อคืนเนี่ยเวสต์แฮมเองเขาก็ยิงไม่คมด้วยแหละลาสมุสฮอยลุนนะคะก็เป็นคนที่ยิงประตูนะคะให้แมนยูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ก่อนเลยนะคะอันนี้ก็สุดยอดมากๆความมั่นใจเริ่มมาเนาะ ลาสมุสฮอยลุนนะคะให้สัมภาษณ์หลังเกมเอาไว้ว่าผมมีความสุขมากๆผมได้รับของขวัญก่อนหน้านี้จากเพื่อนและครอบครัวของผมวันนี้ผมก็ได้รับของขวัญที่ยิ่งใหญ่นี้ด้วยเป้าหมายและชัยชนะไม่มีอะไรดีไปกว่านี้อีกแล้วนะก็เมื่อคืนนะคะเป็นวันเกิดของลาสมุสฮอยลุนนะก็อายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปีนะก็ถือว่าชัยชนะจากเวสต์แฮมเนี่ยก็เป็นของขวัญชิ้นที่ดีที่สุดสำหรับเขาเลยเนาะกานาโชค่ะยิงให้ปีศาจแดงได้สองประตูนี้ก็ยอดเยี่ยม ไปเล่นทางขวาแล้วดูลงตัวเฉยเลยว่าไหมดูมีจินตนาการกว่าอยู่ทางซ้ายนะถ้าเป็นแบบนี้นะคะบอกเลยอันโตนีลูกรักได้นั่งยาวๆนะจ๊ะเกมนี้นะคะกานาโชก็ยังได้เป็น Man of the Match ด้วยนะแรดฟอร์ดนะคะจังหวะจากคนอะไรมันก็ยังเหมือนเดิมนะขาดขาดเกินเกินเลี่ยงติดเล่นยากมีช็อตที่กานาโชเนี่ยแบบส่งให้สวยๆเลยเนาะแต่ว่าก็ทำไม่ได้ไม่สามารถทำให้มันเป็นประตูได้นะคะซัดเต็มข้อโอ้โหบอลพุ่งออกแต่ดูแล้วสีหน้าสีตาสดชื่นนะคะแล้วก็ภาษากายของแรดฟอร์ดนี่ก็ดีนะดีกว่าที่ผ่านๆมาแหละก็หวังว่าจะปรับจูนอะไรกับน้องๆได้ภาพรวมของเกมนี้นะคะเรียกว่าเล่นกันได้ดีเลยนะตั้งแต่เราดูแมนยูมาฤดูกาลเนี้ยเกมเนี้ยเป็นเกมหนึ่งที่เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยที่ว่าเราได้แบบชุดใหญ่ไฟกระพริบมาแล้วเนาะชุดจัดเต็มชุดที่เรารอคอยมาตั้งแต่ต้นฤดูกาลอะแต่ทีเนี้ยค่ะช่วงนาทีที่ หกสิบห้า เนี่ยมาร์ติเนสก็มีอาการบาดเจ็บนะคะจังหวะที่เข้าปะทะกับวลาดิเมียร์คูฟาวเนาะทำให้น่าจะมีปัญหาที่หัวเข่าแล้วก็ต้องเปลี่ยนตัวออกไปนะคะอืมอีริกเทนฮากเนี่ยให้สัมภาษณ์หลังเกมมาไว้ว่ามันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะแต่ต้องรอการประเมินอาการแบบละเอียดอีกครั้งหนึ่ง ก็หวังว่าจะไม่เป็นอะไรมากนะคะสำหรับมาร์ติเนสเนาะเพราะว่า เพิ่งจะกลับมาแล้วการที่มีมาร์ติเนสอยู่ในสนามเนี่ยมันชัดเจนนะเกมรับเรานิ่งแล้วมันแบบมันดีมากๆเลยอ่ะก็หวังว่าจะไม่เป็นอะไรมากกันแล้วกันนะคะเดี๋ยวยังไงเรารอตามดูอาการกันอีกทีเนาะ ตารางคะแนนของแมนยูตอนนี้นะคะ ขยับขึ้นมาอยู่ที่อันดับที่ หก มี สามสิบแปด คะแนน ห่างจากแอสตันวิลล่าที่ตอนนี้อยู่อันดับที่สี่เนี่ย แปด คะแนน นัดต่อไปนะคะแมนยูเราก็จะเจอกับวิลล่านี่แหละ เราไปเยือนค่ะคืนวันอาทิตย์นี้ ห้าทุ่มครึ่ง ก็พยายามเก็บ สาม แต้มให้ได้ก็แล้วกันเนาะอาเชียร์กันไปเกมต่อเกมค่ะ เอมี Instagram Facebook TikTok Twitter นะคะ ภายใต้ชื่อ Lady ผีแดงยังไงฝากกดติดตามกันด้วยนะ หรือใครนะคะอยาก support ช่อง Lady ผีแดงก็สามารถเป็นสมาชิกผ่าน YouTube ได้เลยนะคะ ถ้าเราเป็นเด็กผีเราคือเพื่อนกันค่ะ